สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเจอกับน้องกิ่งแล้วนะ วันนี้น้องกิ่งพามาอัปเดตสต็อกรถกระบะที่บริษัทเพชรยนต์ สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บอกเลยนะว่าวันนี้เราจัดเรียงไว้ให้แบบเยอะมากๆนะคะ มีทั้งตัวเตี้ยตัวสูง แคปสี่ประตูนะคะ หรือจะเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ รอรับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะรับชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย หรือถ้าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาน้องกิ่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ นี่เพิ่งจะมีเข้ามาคันแรกและมีคันเดียวในร้านเลย กับ Isuzu D-Max นะคะ ตัวโฉมใหม่สีเทาแรมโบ ยกสูงตัวแคปนะคะ นี่และสีสวยมากนะ ใครหารุ่นนี้สเปคนี้มาหาน้องกิ่งได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพ เพราะมีคันเดียวจริงๆนะคะ ถ้าหมดคันนี้ไปหรือถ้าติดจองไปก่อนเนี่ยไม่รู้จะมีเข้ามาอีกเมื่อไหร่ไฟหน้าสภาพไฟสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวกระจังหน้าไม่มีรอยบุบ สีเดิมโรงงานสีไม่ได้แรปสีไม่ได้ทำนะคะ นี่คือของเดิมโรงงานเลยนะ ล้อแม็กสภาพสวยไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้เลยนะ แล้วตัวโช้คก็ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ คันนี้นะรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไมล์ใช้งานเพียง เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะ ไมล์น้อยมากกับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะ หนึ่งจุดเก้า Z นะพี่ๆนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้คันนี้เหมือนได้รถใหม่เลย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์เรทผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าอยากฟรีดาวน์ก็ต้องมาหาน้องกิ่งได้เลย ไมล์ เก้าพัน ใหม่มากแล้วดูเบาะสภาพสวยค่ะ ไม่มียุบไม่มีย่นนะคะ เบาะสวยๆ สีดำทรงเท่ๆนะ แล้วจอขนาดใหญ่เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วยังเชื่อมกล้องถอยได้ด้วย ระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่ดูแลตรวจเช็คให้นะคะ กับคันแรกนี่นะ ปี สองพันยี่สิบสอง จด ยี่สิบสาม นะ ไมล์ เก้าพัน กับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันแรกนะคะมาเราไปดูในเรื่องของตัวรถที่ปลดระวางมากันบ้างนะคะ กับตัว รีโวโฉมใหม่ ตัวโฉมหน้าหมูป่านะคะ เป็นแคปเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ น้องกิ่งมีให้เลือกหมดเลย แต่คันนี้ติดแครี่บอยมาให้ด้วย ถ้าใครอยากจะเอาไปใช้งานเนี่ยเลือกได้เลยนะ กับคันนี้นะคะ เนี่ยสวยๆเลย ล้อกระทะนะ เหมาะกับการใช้งานใช้บรรทุกนะ สภาพสวยๆ ตัว Z Edition เครื่อง สองจุดสี่ ด้านหลังใส่กันชนท้ายใส่เซ็นเซอร์ให้แล้วนะคะ แคลรี่บอยแจ้งลงเล่มให้เช่นเดียวกัน และตัวรถสีขาวสภาพสวยใหม่มากๆนะเดี๋ยวดูภายใน คันนี้เกียร์แมนนวลนะคะ มีจอทัชสกรีนให้นะ ระบบแอร์แบบอนาล็อกเบาะผ้าสภาพสวย แคปเปิดได้ภายในกว้างๆนั่งสบาย มีเบาะรองให้ มีที่รองหลังให้ด้วย โครงสร้างสวยๆค่ะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะ ซึ่งคันนี้นะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ กับเลขไมล์ หกหมื่นเก้าพัน กิโล อ่ะ ขอโทษที เก้าหมื่นหกพัน กิโลนะ เลขไมล์ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล รถมือเดียวนะคะ สภาพสวยเนี่ยดู เลขไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ เกียร์แมนนวล หก สปีด หารถบรรทุกหารถไว้ใช้งานแนะนำเลยนะ คันนี้กระจกปรับออโต้ central lock มีมาให้นะคะ และตัวปรับกระจกซ้ายขวาก็เป็นแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน คันนี้ติด Carryboy มา แต่ถ้าสำหรับอยากได้แบบที่ไม่มี Carryboy น้องกิ่งก็มีนะคะ สีขาวเหมือนกัน ซึ่งคันนี้ตัวโฉมหมูป่าไฟหน้าแบบฮาโลเจนหนึ่ง อ่าตัว สองจุดสี่ Entry นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล กับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัว Entry นะ ใส่ล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ฟิล์มติดมาแล้วด้วยกระจกบานเดิมติดรถ จอทัชสกรีนนะมีมาพร้อมนะคะ เกียร์ manual เช่นเดียวกันนะเป็นสเปคเดียวกันนะ เครื่อง สองจุดสี่ เหมือนกัน ราคาถูกลงนะคะ แต่เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล ซึ่งมีการเช็คระยะมาแล้วนะคะ ครั้งใหญ่มาแล้วคันนี้คุ้มมากนะ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าใครอยากจบสดคุยราคาส่วนตัวน้องกิ่งได้เลย โทรหาน้องกิ่งได้นะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง มาดูที่ตัวโฉมใหม่กันบ้าง เห็นหน้าหล่อๆแบบนี้ใช่แล้วคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light คุณพี่ขาคันนี้สวยมากหล่อมากจริงๆนะ รุ่นใหม่โฉมใหม่แต่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะ สวยๆ ล้อแม็กของเดิมโรงงาน ไม่มีรอยขูดรูดฟุตบาทและยังได้เป็นตัว สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ด้วย คันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ High นะคะ Prerunner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์เรทผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญานะ พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction ยังได้จอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อกล้องถอยระบบแอร์แบบออโต้นะ เกียร์ออโต้มีทั้งหมด Power และ Eco ให้ด้วย ปุ่มปรับอ่าปุ่มกดนะคะ จะเป็นแบบปรับสตาร์ทนะคะ นี่ Blind Spot Monitor มีมาให้นะ กดใช้งานได้เลยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ใครหารุ่นนี้สเปคนี้นะ น้องกิ่งมีเสิร์ฟให้คันเดียวในร้านและเป็นสีขาวด้วย ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมคันไหน หรืออยากได้รูปภาพเพิ่มเติม แนะนำให้โทรหาน้องกิ่งหรือแอดไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ สติกเกอร์ Prerunner อ่า Prerunner ของเดิมติดรถนะคะ นี่สภาพสวยมาก กันชนท้ายใส่มาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ถึง สี่ จุด และมีกล้องถอยให้ด้วยนะคะแม็กไลเนอร์มีมาให้พร้อมใช้งานราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบสอง กับเลขไมล์ใช้งาน เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโล สองจุดสี่ High นะคะ รุ่นตัวท็อปเลยนะนะประมาณนี้นะ แต่ถ้าสำหรับที่รถกระบะที่ติดแคดดี้บอยน้องกิ่งจะมีหลายคันนะ สีบรอนซ์ก็มีสีขาวก็มี แจ้งลงเล่มให้แล้วนะคะ ทั้ง สี่ ประตูทั้งแคปนะคะ ถ้าฝั่งนี้ก็จะเป็นรุ่น สี่ ประตูและ นะคะ ประมาณนี้เป็นรถปลดระวางหน่วยงานเหมือนกัน เดี๋ยวขออนุญาตพาดู รายละเอียดตัวรถนิดนึงละกันนะ ถ้าเกิดว่าสนใจคันไหนนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม น้องกิ่งยินดีให้บริการนะคะ คุยข้อมูลได้เลย กับคันนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะ รุ่น สองจุดสี่ Mid Z Edition ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใส่ แคลิบอยนะคะ แจ้งลงเล่มให้แล้ว ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียง แปดพัน นะคะ ใช้เรทเดียวดอกเบี้ยกับรถเก๋งได้เลยนะ เพราะเป็นรถกระบะสี่ประตู มีทั้งสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์นะ คันนี้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วนะคะ รุ่น สองจุดสี่ มิดปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์หกหมื่นเก้าพัน อ่ะ คันนี้ไมล์น้อยนะคะ ไมล์น้อยด้วย รถปลดระวางหน่วยงานเข้าศูนย์ตลอด ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ จอทัชสกรีนมีมาให้พร้อมเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ภายในได้เป็นเบาะหนังแล้วด้วยนะคะจำทะเบียนไว้และแคปหน้าจอมาหาน้องกิ่งก็ได้ ซึ่งรถที่น้องกิ่งถ่ายไปเนี่ยยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะมีคราบดินคราบฝุ่นตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราเอาไปทำความสะอาดให้ มาดูที่รุ่นนี้กันบ้างนะ ยกสูง สี่ ประตู สองจุดสี่ มิดนะคะอ่ะขอโทษทีคันนี้เป็นรุ่น สองจุดสี่ Entry ตัวเริ่มต้น ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แสนสองนะคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน กิโล ห้าห้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียว ฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวเท่านั้นนะ อยากได้รถกระบะเกียร์ออโต้ยกสูงไว้ใช้คันนี้บอกเลยช่วงล่างแน่นหนึบ ช่วงล่างแน่นหนึบและติดแคริบอยมาให้แล้วด้วยแจ้งลงเล่ม Prerunner นะคะ ยกสูงเกียร์ออโต้สี่ประตูด้วย มีอีกหลายรุ่นให้พี่ๆได้เลือกชมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากสอบถามตรงไหนเพิ่มเติมหรืออยากดูให้ครบทุกคันเนี่ยทัก inbox มาได้เลย เดี๋ยวน้องกิ่งส่งข้อมูลให้นะคะ เดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งรุ่นคันสุดท้ายนะคะ กับรุ่นหายากแล้วมีสต็อกคันเดียว นี้เลยจอดอยู่ตรงนี้ มิตซูบิชิปาเจโร่นะคะนี่อ่ะมิตซูบิชิไตรตันขอโทษทีนะรถกระบะตัว cab นะคะ เป็นตัว mega cab ยกสูง รู้สึกจะเป็นเกียร์ manual นะคันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ สองจุดสี่ อ่า จี แอล เอส ไมล์ หนึ่งแสนห้าพัน กิโลคันนี้รถบ้านนะคะ รถบ้านมือเดียว เลขไมล์ หนึ่งแสนกับ เจ็ดพัน กิโลนะ ตัวปุ่ม push start กระจกปรับออโต้สี่บาน พวงมาลัยได้เป็น multifunction สภาพรถแบบสวยๆ เงาเงากิบกิบมีจอ touch screen เชื่อมต่อกล้องถอยได้ระบบแอร์ออโต้และยังเป็นเกียร์ manual แบบ หก speed ให้ด้วย มีคันเดียวในร้าน สเปคนี้สเปคเดียวคันเดียวเลยนะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ซื้อสดจบได้ราคานี้ไม่ต้องเสีย แวต ไม่ต้องจ่ายค่าโอนนะคะ รถสวยๆรับประกันโครงสร้างเหมือนกันนะ แม็กไลเนอร์มีมาให้ ใครสนใจรุ่นไหนนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลยนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องกิ่งอัพสต็อกประมาณนี้ก่อนละกันนะ อัปเดตให้พอประมาณนะ ถ้าเกิดว่าอยากดูข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมรีบติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพมีรถกระบะให้คุณพี่ได้เลือกชมมากกว่า ยี่สิบ คันนะ มาเลือกดูเลือกชมที่ร้านได้เลย วันนี้น้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ